สวัสดีครับนนท์กรภัทร์เกิดพันธ์ครับผมครับก็เรื่องเกี่ยวกับ แดนนะครับผมนักศึกษาที่ต้องการจะจบ thesis กับอาจารย์คนหนึ่งแล้วคราวนี้เหมือนแบบว่ามันก็ ส่งงานไม่ผ่านสักทีขายงานไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจารย์ก็เลยให้กล้อง SLR มา เวิร์กช็อปหนักเหมือนกันครับผมแล้วก็ทำการบ้านเยอะมากเพราะว่าเราไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนเลยแล้วพอทำงานจริงๆก็อย่างที่คาดไว้ก็คืออะไรหลายๆอย่างมันใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าเคยเล่นซีรีส์มาหรืออะไรมามันเลยมันต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยครับบางทีเราเล่นซีรีส์เราค่อยๆไต่ระดับอารมณ์ได้แต่หนังบางทีมันไม่ได้มีเวลาให้เรามากขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ในการเล่าเรื่องเงี้ยมันต้องเล่นให้ชัดเล่นให้อะไรอย่างเงี้ยครับมันหลายๆอย่างเหมือนกัน
เตรียมตัวหนักขนาดไหน
ก็เวิร์กช็อปเยอะครับแล้วก็แก้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากเรียน acting เยอะมากครับผมคือเหมือนแบบพยายามปรับให้มันในการถ่ายภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยมันเลยหลายๆอย่างมันต้องมากกว่าที่เคยเล่นซีรีส์มาทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม character ของแดนเนี่ยเป็นคน เรียกว่าเป็นคนมุ่งมั่นครับเป็นคนทะเยอทะยานเรียกว่าเป็นตัวแทนของคนยุคใหม่เลยก็ได้ที่แบบว่าอยากจะ proof ในสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งตัวเองชอบให้มันประสบความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆตอนก่อนที่เราจะได้มารับหนังเรื่องนี้เรามีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมอะแบบ
คือเวลาผมจะเข้า character เรื่องไหนเรื่องหนึ่งอ่ะผมจะ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันระดับหนึ่งให้มัน
เหมือนอินกับ
เข้าเนื้อ
อ่าอ่า
<laughs> ให้มันเข้าเนื้อไปอะเราจะได้เวลาเราถ่ายเราจะได้โฟกัสกับหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องโฟกัสกับว่าเอ๊ะสิ่งที่ทำไปมันใช่ตัวละครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนั้นก็ติดติดเดินถ่ายรูปเดินถ่ายอะไรอย่างเงี้ยลองแบบลองดูว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยกับคนที่แบบเป็นช่างภาพอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าช่างภาพจริงๆทำยังไงบ้าง
แสดงว่าเป็นคนทุ่มเทกับหนังเรื่องนี้มากๆเลยนะ
ใช่ครับก็ทุ่มเทกับทุกงานครับ
ผู้กำกับว่าไงบ้างคะ
ใช่ครับ ผู้กำกับก็เขาก็โอเคครับคือเขาชอบ choice หลายๆ choice ที่เราแบบเรา ทำการบ้านมาหรือเสนอให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สนุกครับมันเป็นการทำงานแบบเหมือนแบบแลกเปลี่ยนกันซะมากกว่าไม่ได้แบบว่าเขาไม่ได้ fix ว่าเขาต้องการอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้อะไรเงี้ยบางอย่างที่เราแสดงไปเขาสนใจมากกว่าเขาก็เอ้ยอันนี้น่าสนใจ อะไรเงี้ยก็ดีครับ
หลังจากนี้จะเห็นรับงานภาพยนตร์บ่อย
คิดว่าครับก็อยากรับงานภาพยนตร์มากขึ้นครับผมหวังว่า มีคนจ้างนะครับ <laughs> ครับผม
ๆกับซีรีส์เองล่ะคะ เราจะได้เห็นยังไงเมื่อไหร่
อย่างซีรีส์ปีนี้มี สามเรื่องครับเอาแล้วก็มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งครับ My Precious ครับผมกำลังถ่ายทำอยู่ครับ แล้วก็ซีรีส์อีก3เรื่อง จริงๆก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันก็หายไปจริงๆชีวิตวัยรุ่นแต่พอเรามานั่งคิดดูเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการมันขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราชอบทำงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ เราก็ทำงาน
ได้ยินมาว่าเหมือนเมื่อก่อนนนท์จะเรียนวิศวะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พอเปลี่ยนมาเป็นนิเทศตอนนี้เขาเข้าใจอะไรเรามากขึ้นแล้วหรือยังคะ
เข้าใจมากขึ้นครับพอมันเรียกว่าอะไรเดียพอมันเป็นรูปเป็นร่างพอเราตั้งใจพอเราทำให้เขาเห็นได้อะเขาก็เริ่มโอเคมันคงเป็นทางของเราแหละจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็พูดอะไรไม่ได้
อืม
ใช่แล้วเรา <laughs> ก็เป็นคนที่ถ้าเราจะทำก็ไม่สามารถพูดอะไรกับเราได้ใช่
ตอนนี้
ก็ดื้อนิดนึงครับ
แอบดื้อนิดนึง
แอบดื้อนิดนึงครับผมเรารู้สึกว่าตอนแรกมันเหมือนทะเลาะกันว่าแบบก็ไหนๆก็ทำงานสายนี้อยู่แล้วจะเรียนสายนี้อีกทำไมอะไรเงี้ยไม่เรียนอย่างอื่นแต่ในเมื่อเราเรียนสายนี้อยู่แล้วแล้วเราทำงานอยู่อย่างนี้อยู่แล้วอะเราก็เรียนสายนี้ไปให้เราเป็นเอกอูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีกว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราเลือกเรียนวิศวะตอนนั้นเราเหมือนเราค้นพบว่าเราอยากเรียนตามเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอยากเข้าวิศวะเราตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราอยากเรียนอะไรหรือเราอยากเป็นอะไรเราพอเราทำงานมาเรื่อยๆพอไม่ได้เรียนแล้วมันก็รู้สึกว่าเราไม่ได้สนุกกับการเรียนฟิสิกส์หรือว่าเคมีเหมือนเมื่อก่อนแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราจะต้องทนเรียนอยู่4ปีกับสิ่งนี้เรารู้สึกว่าเราก็อยากเลือกในสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราสนใจมันน่าจะได้ประสิทธิภาพมากกว่า คือเหมือนถ้าพูดตามตรงมันเหมือนว่าการแสดงเราได้รับการแอปพูฟระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะต้องพัฒนาขึ้นไปอีกแต่เราก็อยากไปแอปพูฟตัวเองทางด้านศิลปินนักร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำอัลบั้มอยู่ครับคือเหมือนทำเสร็จแล้วอัลบั้มหนึ่งแต่ อันนั้นมันมีปัญหานิดหน่อยกับทางค่ายก็เลยโอเคเริ่มทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นทำกับทางค่ายเลย
ทำไมถึงสนใจอยากมาเป็นศิลปิน
เราชอบที่แบบว่าตอนเด็กๆเราก็แบบเมื่อก่อนเราก็ไปประกวดร้องเพลง <laughs> เราก็ไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยแบบตามที่เด็กๆเมื่อก่อนเขาประกวดกันนั้นที่เราไม่ได้เรียนร้องเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันอีกสิ่งที่อยากทำแหละนอกจากการแสดงซีรีส์เรารู้สึกว่าก็อยากดูเวทีเราก็อยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยาก แล้วทุกครั้งที่เราทำเพลงเราก็ชอบอะเราก็สนุกอะไรอย่างเงี้ย
มีปรึกษาใครเป็นพิเศษไหมคะรุ่นพี่
ก็มีครับปรึกษาพี่ว่านครับพี่ว่าน
พี่ว่านธน
<laughs> ธนกิจครับ
อ๋อ
ใช่ครับ สนิทกันครับ
พี่เขาว่าไง
เขาก็แนะนำครับเขาก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ยแบบอัลบั้มก่อนเขาก็มาช่วยเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบก็คุยแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าเขาก็แนะนำว่าเออลองทำอย่างนี้ลองทำอย่างนี้มีคนนี้อะไรนะเออลองทำงานกับเขาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภูมิใจไหมคะที่ตัวเองเดินมาถึงขนาดนี้ได้แล้ว
ภูมิใจครับแต่ภูมิใจตั้งนานแล้วที่มันสามารถทำให้มันเป็นอาชีพได้แล้วมันเลี้ยงแม่ได้เลี้ยงน้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มันเหมือนเราภูมิใจทุกครั้งที่เมื่อเราทำงานแล้วงานมันออกมาดี แค่นั้นเลยครับผม
อยากฝากบอกอะไรกับน้องๆที่ติดตามเราเป็นแฟนคลับเราบ้าง
ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่ support อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีคนที่รอดูผลงานเรารู้สึกว่าเราก็มีกำลังใจในการสร้างผลงานไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามว่าเราจะกำกับเราจะแสดงเราจะร้องเพลงเราจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำมันให้ดี ทุกงานเพื่อให้คนที่รอฟังผลงานเราเขาไม่ผิดหวังและได้เสพงานที่ดีครับ
ถ้าหมดโควิดหรือว่าสถานการณ์ดีขึ้นจะมีการจัด fan meeting อะไรอย่างนี้
ก็ จริงๆคือมีเมื่อก่อนอันนี้มันก็มีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นมาเจอกันนั้นมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบทำกิจกรรมกันเล็กๆน้อยๆแต่พอมีโควิดมันก็อาจจะต้องมี รูปแบบอื่นที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็อยากเจอครับอยากเจอทั้งคนที่เก่าคนที่แฟนคลับที่ติดตามมานานแล้วก็แฟนคลับที่เพิ่งมาติดตาม จริงๆก็เริ่มทำแล้วครับเริ่มทำยิบยิบย่อยๆเริ่มกำกับเริ่มอะไรแล้วครับผมแต่แบบว่ากำกับแบบงานก็งานเพลงตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วก็แบบงานน้องงานอะไรที่แบบว่าน้องที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆชอบเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังมากกว่ากัน
ถ้าเอาจริงๆชอบทั้งคู่แหละครับมันคนละแบบแต่เราก็อาจจะช่วงนี้เราอาจจะ เรียกว่าอะไรเดียมันเราอาจจะสนุกกับเบื้องหลังเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่เราได้เพิ่งลองอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะเบื้องหลังอาจจะสนุกกว่าแต่เมื่อทำไปเรื่อยๆอาจจะเหนื่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกมากอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้คิดอยากเปิดบริษัทเป็นของตัวเองเลยไหมคะ
คิดครับ
อ๋อ
คิดครับว่าน่าจะเปิด production house ครับ
อื
ครับ
มวางไว้แล้วจริงๆคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเต็มที่
ครับ ครับสนับสนุนครับเพราะว่าตอนนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วครับ <laughs> ครับผม
ตอนนี้ต้องการอะไรในชีวิตอีกอะมีไหม
ไม่ต้องการแล้วครับเอาจริงๆถ้าสมมุติว่าพ่อแม่สบายแล้วเราตายได้เลย <laughs> หมายถึงว่าตายไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วอะไรเงี้ยใช่เราก็หมดห่วงแล้วครับ
สุดท้ายอยากให้นนท์ฝากถึงผลงานทุกอย่างที่อยากฝากเลยค่ะเต็มที่
ครับ ครับผมก็ฝากนะครับSLR นะครับกล้องติดตายนะครับ21เมษายนนี้นะครับผมแล้วก็ อัลบั้มนะครับคาดว่าจะ คาดว่าอยากให้เสร็จในปีนี้นะครับผมว่าอยากให้ได้ฟังเร็วๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ ซีรีส์นะครับในปีนี้อีก3เรื่องนะครับผมUMG นะครับ Dirty Laundry นะครับแล้วก็ Vice Versa นะครับแล้วก็หนังเรื่อง My Precious ครับผมฝากด้วยครับ